อ้าว สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าเด้อพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง บักจอง บักจอง หลายบ่พี่น้อง ขนาด หลาย น้อง เอามา ป่าบักจอง พี่น้อง เข้าป่าเก็บบักจองคือเก่าพี่น้อง เคยเห็นบ่ ต้นพี่น้อง เนี่ย อูดลูดเลยพี่น้อง นี่คือต้นบักจอง ใครเคยเห็นแน่พุ้น พาพี่น้องหาเก็บบักจอง สูงคักพี่น้อง เสียว ลงมา เป็นพืชได้บ่นี่ ใครเคยเห็นอยู่บ่บักจอง ต้นเป็นอะไรนี่แหละ บรรยากาศป่า แม่นเบิดพี่น้อง ต้นจอง ซูมให้เบิ่ง โอ้ ปลิวลงมา ได้บ่พี่น้อง ขนาด ได้บ่ ผลมันพี่น้อง ต้นสูงคัก เบิ่งไปนำกัน บรรยากาศเล่าเรื่องพี่น้อง ต้องบรรยายเยอะ ผลงาน จั่งใด หลายบ่ ต้น ถ่ายต้นให้เบิ่ง ว่ามันสูงส่ำใด ความสูงความเหี่ยวของเพิ่นบ่ธรรมดา บรรยากาศ อุ้ย เป็นหลายคัก ครับเนี่ย คักๆ พี่น้อง หลายขนาด แฮงหลายพี่น้อง ถ่ายใกล้ๆ ให้เบิ่ง เป็นจั่งใด เห็นบ่ ตั้งกันลงมาแล้ว นัดเด้อพี่น้อง ทำสิเก็บมัน ชนะเลย หลายอีหลี เบิ่ง เก็บบัดนี้พี่น้อง มันเต็มพื้นเลยบัดนี้ ในต้นก็ยังได้พี่น้อง เก็บแล้ว ต้น ฉะนั้น บรรยากาศก็ดี สูงก็สูงพี่น้อง สวยงาม โอ้ สวยแบบนึงพี่น้อง ตกลงมา คล้ายๆ กับดอกหยังพี่น้อง เคยเห็นบ่ ดอกสะแบงนี่ล่ะ ยามลมพัด วิววิวลงมาเหมือนดอกสะแบงพี่น้อง เม็ดจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ใส่น้ำมันก็สิบาน เพิ่นว่า บักจองบานไต จองบ่บานไปแช่น้ำ จั่งใดพี่น้อง เห็นแล้วบ่ บัดนี้บ๊ายบายพี่น้อง กลับแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ว่าพี่น้องเฮ็ดคลิปหยัง บาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า กลับแล้ว ทางกลับบ้าน